สวัสดีจ้า แม่น้องหมวยอุดรธานีนะคะ มื้อนี้คุณแม่กับสิพาน้องเขาไปหาหมอนะคะ คุณหมอนัดวันที่สิบหกมกราก็คือมื้อนี้เนาะอ่า คุณแม่กับสิพาน้องไปหาหมอ
สวัสดีค่ะ
ตามหมอนัดจ้าสวัสดีค่ะฟาเดีย จ้าโอ้ยไหวสวยเถอะลูกอ่า
สวัสดีค่ะแม่หมวยค่ะ น้องหมวยค่ะ
เป็นจังไดคะมื้อนี้ไปหาหมอหน้าตาสดใสบ่
จ้า การสดใสจ้าไปตามใบหมอนัดจ้ากับหมอก็นัดไปฉีดยาแล้วก็ไปเมื่อไปประเมินอาการทางยาเสพติดจ้า ไปกับคุณแม่กับคุณลูกจ้า
เป็นจังไดอยู่บ้าน อาการดีขึ้นบ่
อยู่บ้านก็อาการดีขึ้นอยู่จ้าก็รักษาตามขบวนการของทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางของสภ.ศรีธาตุจ้า
ฟาเดียฮักแม่หมวยบ่เนี่ย อ่าแม่หมวยฮักน้องฟาเดียบ่
ฮักค่ะ
อ่าฮักกะฮักกะเฮ็ดใจแข็งๆเลิกให้ได้นะ เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตของหนูสองคนนะ
จ้า
คุณยายก็ให้กำลังใจนะอ่า
จ้า
อ่ามีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่
จ้าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจจ้าที่ส่งเข้ามาให้น้องหมวย น้องหมวยก็สิเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต และแล้วก็ในการเลิกยาเสพติดครั้งนี้จ้าก็สิเก็บทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจมาใช้ชีวิตต่อไปจ้าแล้วก็สิเลิกยาเสพติดให้มันได้จ้าแล้วก็ฝากขอโทษไอ้จอนนี่นำจ้าแล้วก็ ก็ก็สิพยายามเลิกยาเสพติดให้มันได้จ้าจ้า
น้องฟาเดีย ฝากอะไรถึง เอฟ ซี บ่ลูก อ้าวบ่ขอบคุณเอฟ
ฝากฝากคิดฮอดเอฟซีนะเร็วๆ
ซีบ่คะ ขอบคุณ เอฟ ซี จ้า น้องฟาเดียกับสิพาแม่หมวยไปหาหมอนะคะมื้อนี้สู้ๆเด้อเทั้งคุณแม่คุณลูกเด้อทุกคนให้กำลังใจ
สู้ๆเลยค่ะสู้ๆเด้อ
จ้า เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อน้องฟาเดียและแม่หมวย คุณยายก็ให้กำลังใจเต็มที่ เดี๋ยวมื้อนี้คุณแม่ก็สิพาน้องไปหาหมอ หามาแล้วคุณแม่ก็เฮ็ดงานตามปกติค่ะ ขายเห็ดคือเก่าแล้วก็ออกตลาดคือเก่ามื้อนี้คือสิให้น้องฟาเดียอยู่บ้านกับคุณยายทวดคุณตากับแม่หมวย แม่ก็สิไปตลาดผู้เดียวมื้อนี้อ่ามื้อนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า